ละครเริงรมย์หรือเมโลดรามา ละครเริงรมย์หรือเมโลดรามา พัฒนาอย่างจริงจังในยุโรปราวปลายศตวรรษที่ 18 โดยมีจุดเริ่มต้นที่เยอรมนี ฝรั่งเศส และอังกฤษ นิยมแพร่หลายในยุโรปตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 19 เป็นละครที่มีการผูกเรื่องแบบง่าย มีการต่อสู้ระหว่างความดี ความชั่ว พระเอกกับผู้ร้าย
ตัวละครส่วนใหญ่เป็นแบบตายตัว ไม่ค่อยมีพัฒนาการ เช่น พระเอกต้องหล่อ หน้าตาดี นางเอกต้องสวย อ่อนหวาน ดีงาม ผู้ร้ายต้องน่าเกลียด และสุดท้ายพระเอกต้องเป็นฝ่ายชนะ จึงทำให้ดูเข้าใจง่าย จึงไม่แปลกใจที่ละครประเภทนี้จะเป็นที่นิยมสูงสุดในคริสตศตวรรษที่ 19 พบผู้ชมส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกรรมาชีพที่มีการศึกษาน้อย และตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมา การละครในยุโรปและอังกฤษเริ่มถอยห่างจากราชสำนัก วงการศึกษา และกลุ่มสังคมชั้นสูงไปอยู่ในเมืองชนชั้นกลางมากขึ้น
โดยมากเป็นพ่อค้าที่ชอบดูละครเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ต้องการเนื้อหาสาระอะไร ไม่ต้องคิดหนักสมอง ทำให้ละครส่วนใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ 18 พัฒนาไปสู่ละครที่เต็มไปด้วยอารมณ์อ่อนไหว มีตัวละครที่น่ารัก น่าเห็นใจ พระเอกนางเอกต้องดีพร้อมทุกอย่าง มีคติสอนใจให้คนดูประทับใจ
ละครเริงรมย์หรือเมโลดรามา เป็นละครที่เข้าใจง่าย เน้นความขัดแย้งระหว่างความดีและความชั่ว ตัวละครเป็นแบบตายตัว พระเอกนางเอกดีพร้อมผู้ชั่วร้าย จบด้วยความสุขสมหวัง เหมาะกับผู้ชมที่ต้องการความบันเทิง ไม่ซับซ้อน แม้ถูกมองว่าละครน้ำเน่า แต่ก็ได้รับความนิยมสูงสุดในยุโรปช่วงศตวรรษที่ 19 ตัวอย่างละครเมโลดรามา แนวทางในการอนุรักษ์และสืบสาน
สมาชิกในกลุ่ม นายจิรภัทร ขวัญยืน เลขที่ 9 นายยศกร ระบือพล เลขที่ 20 นางสาวธิดารัตน์ ภารชาตรี เลขที่ 31